สำหรับการขึ้นไต่สวนในวันนี้
อ่าน้องน้องเป็นคนให้การนะคะน้องเป็นเป็นคนเบิกความให้การก็ ก็น้องก็พูดในสิ่งที่เป็นความจริงอะค่ะแล้วก็ถ้าสำหรับพี่พี่มองว่าเป็นผลดีนะคะค่ะ
ค่ะวัน
เพราะว่าน้องให้ให้คำให้การน้องก็จะฉะฉานแล้วก็ตอบด้วยตัวเองทั้งหมดมันจะได้สยบข่าวลือที่ว่าแม่ไปกระซิบอะไรเพราะในชั้นศาลเรากระซิบไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะวันนี้มีพยานกี่ปากอะคะที่จะขึ้นให้การในวันนี้ค่ะ
คือพยานทั้งหมดหกสิบกว่าปากอะค่ะเพราะว่ามีบางส่วนเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็หลายๆจังหวัดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าที่ที่จะขึ้นให้ปากคำ
ก็จะมีในส่วนของการขึ้นให้ปากคำด้วยแล้วก็อ่าเขาเป็นลักษณะของการที่เขาเขาเขียนรายละเอียดมาแล้วด้วยแล้วก็
มีทั้งสาม อ๋อ
ขึ้นไปรับรองอะค่ะค่ะ
ค่ะส่วนน้องเนี่ยก็คือขึ้นขึ้นให้การด้วยตัวเองเลยวันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเสร็จแล้ว
ค่ะได้ถูกถูกซักถามในประเด็นไหนบ้างไหมคะพอจะเปิดเผย
ก็จะเป็นอ่าประอ่าประเด็นที่สรุปเป็นวงกว้างๆให้นะคะ
ได้
ก็ก็จะเป็นประเด็นเรื่องที่มาที่ไปของน้องแล้วก็ในเรื่องของคำสอนต่างๆว่าน้องสอนเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะอย่างคำสอนที่หลายๆคนบอกว่าพี่มีการกระซิบบอกอะไรแล้ววันเนี้ยก็คือน้องสามารถแสดงให้ให้ศาลท่านประจักษ์ได้เพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยอะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าตอนตอนนี้ถือว่าแล้วเสร็จหรือยังคะสำหรับการไต่สวน
ในในส่วนของน้องเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะแล้วยังมีคนอื่นๆอีกไหมคะที่ต้อง
ค่ะ ก็ยังมีค่ะยังมียังมีเพราะว่าเพิ่งเมื่อเช้าเพิ่งมีแม่กับน้องไปแค่สองปากเองค่ะ
อ๋อเหลืออีกประมาณสัก สามไหมคะคุณแม่
ก็ถ้าขึ้นสดก็อีกประมาณสามสี่ปากนะคะค่ะที่จะมีมีการสอบถามค่ะ
ค่ะ หลังจากวันนี้แล้วไต่สวนเสร็จแล้วจะมีคำสั่งเลยไหมคะหรือว่านัดอีกทีหนึ่ง
พี่ว่าน่าจะนัดอีกรอบนะคะหรือยังไงก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอทางศาลท่านบอกอะค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ในกรณีที่มีศาลยกฟ้องเดนิวนี่คุณแม่มีความคิดเห็นยังไง
คือจริงๆในเรื่องของ Daily News เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเขาอะก็คือยอมที่จะลบตั้งแต่ในครั้งแรกอยู่แล้วแต่ว่าการที่เราไม่ได้ถอนฟ้องในตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าน้องต้องการให้เป็นบรรทัดฐานว่าภาพนี้อย่าเอาไปใช้ ซึ่งถ้ามองโดยเจตนาของ Daily News เนี่ยเราต้องต้องยอมรับว่าเขาสปิริตเขาสูงเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่เขามาศาลเลยเขาบอกเขาลบหมดแล้วก็เขาจะไม่นำเสนออะไรที่เป็นผลร้ายกับน้องอีกเลยแล้วเขาก็ได้ปฏิบัติตามนั้นมาตลอดค่ะค่ะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับค่ะเมื่อกี้ก็ได้คุยกับค่ะได้คุยกับตัวแทนเขาที่ลงมาอะไรด้วยตั้งแต่ครั้งแรก
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ติดใจอะไร นะ
ค่ะ
แล้วคดีเดนิว
เมื่อกี้ตอนจะกลับกันเขาก็ยังแบบคุยกับน้องกับอะไรกันอยู่เลยค่ะ
ครับคดีเดนิวกับของหนุ่มกรรชัยแตกต่างกันไหม
ค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะมันคนละอย่างกันเพราะว่าของ Daily News เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกนะคะ
อืม
แล้วก็เขารับตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่แรกที่เรามีการฟ้องเพราะว่าเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆตรงเนี้ยเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆแล้วก็ เขาก็มาแสดงให้เราเห็นว่าในเจเจตนาที่เขาไม่รู้เนี่ยภาพเหล่านี้เขามาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ส่วนของอ่าของคุณหนุ่มกรรชัยหรือโหนกระแสเนี่ยเขาก็แสดงชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ลบแล้วก็มีการ ซ้ำๆๆอยู่เรื่อยๆรวมทั้งมีการแตกประเด็นไปเรื่อยๆมันมันคนละกรณีกันเลยค่ะค่ะไม่เหมือนกันค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะมีถาม
มีใครเพิ่ม
เป็น
อะไรอีกไหม
เติมเลยไหม
กังวลอะไรเป็นกังวลอะไรไหมวันนี้
ฮะ ถามพี่ว่ากังวลไหมพี่ว่าในการคุ้มครองเด็กเนี่ยเขาก็ต้องมองความต้องการของเด็กเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะค่ะแล้วพี่ก็บอกพี่ก็มองว่าในสิ่งที่น้องต้องการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยศาลท่านก็เปิดโอกาสให้น้องได้ได้บอกถึงความต้องการของน้องค่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเขาร้องเพื่ออะไรถ้าเขาร้องเพื่อน้องที่แท้จริงเขาก็ต้องวิเคราะห์จากสิ่งที่น้องต้องการเป็นหลักอะค่ะค่ะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้น้องเบิกความเองนานไหมครับ
ก็ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะก็เบิกความด้วยตัวเองทั้งหมดรวมทั้งที่ทางทนายฝั่งเราถามแล้วก็ทางผู้ร้องเป็นคนถามด้วยค่ะ
หมายความว่าเบิกความต่อหน้าศาลเองเหรอครับ
ใช่ใช่
ผ่านนักจิตไหมครับ
ไม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องน้องเบิกความด้วยตัวเองค่ะ
ฉะฉานไหมคุณแม่พูดจาเป็นไงบ้างน้อง
คืออยากให้ทุกคนได้เข้าไปฟังแต่รายละเอียดบางอย่างที่อยู่ในชั้นศาลเนี่ยเราไม่ควรคือโดยมารยาทเราไม่ควรเอามาพูดอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าถ้าทุกคนเข้าไปฟังทุกคนก็จะรู้ว่าไอ้ที่ไปไปบอกว่าแม่เป็นคนกระซิบบอกหรืออะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะณตอนนั้นแม่ไม่ได้อยู่ใกล้น้องแม้แต่สักนิดเลยอะค่ะ ค่ะ คือไม่ไม่ใช่รอบไม่ใช่เฉพาะในเรื่องธรรมะอย่างเดียวแม้กระทั่งเทคโนโลยีอะค่ะที่น้องอ่าคุยกับศาลท่านว่าสามารถเอามาเทสในเรื่องของการเชื่อมจิตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแม่ยังไม่รู้เลยว่ามันมันมีมันมีที่จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาได้อะค่ะ
น้องก็เพิ่งเปิดพูดพูดในชั้นศาลวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะประมาณนี้นะคะค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่พูดถึงพระอาทิตย์ทรงกลดนิดนึงได้ไหมจ๊ะเห็นในเพจโพสต์
<chuckles>
เอาเมื่อกี้พระที่ทรงกฎไหม
ที่จริงที่จริง
ตรงเนี้ยเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่เห็น
เห็นไหมอ่ะเห็นไหม
ที่จริงมันเป็นเรื่องปกติของน้องที่เวลาน้องจะทำอะไรหรือจะสอนทำหรือว่าน้องจะให้การในชั้นศาลหรือว่าน้องจะไปตรงไหนมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดอยู่แล้วค่ะก็ก็ไปพิจารณากันเองเนาะเดี๋ยวพอ
ถามหน่อยถามนักข่าวเห็นไหมพระที่ทรงกฎไหมครับ
คุณแม่คะเห็นครั้งแรกด้วยเห็นครั้งแรกก็มีใช่ไหมคะที่ขึ้นครั้งแรกที่เป็นรูปเหมือนคล้ายๆพญานาค
พี่พูดก็จะอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติก็ก็มันเป็นก็เหมือนที่พี่บอกมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าปัจจตังมันความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะพี่ก็ไม่อยากจะไปชี้นำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเป็นในช่วงเวลาเดียวกับที่น้องขึ้น
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยว น้องเบิก
ก็สังเกตสังเกตกันเองอ่าลองสังเกตกันเองมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมันหลายครั้งแล้วล่ะค่ะค่ะ
หรือเปล่าสังเกตอ๋อเพราะว่าหนูอ๋อ ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ความเชื่อค่ะ แต่ทุกครั้งนะคะ
วิจารณญาณเนาะ
แต่ทุกครั้ง
ถามได้นะคะอยากรู้อะไรถามได้
ไม่นักนักข่าวเดี๋ยวนักข่าวเป็นพยานไหมเมื่อกี้เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
คุณพ่อขอถามคุณพ่อได้ไหมคะ
ก็ ยังไม่มั่นใจ
ค่ะ
ขอถามคุณพ่อเรื่องราวเมื่อวานนี้บนชั้นศาลที่บอกว่าจะไปวางมวยกับทนาย
อ๋อตรงนั้นตรงนั้นขอตอบแทนตอบแทนคุณพ่อเลยนะคะเพราะว่าศาลท่านบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะโดนบันทึกไว้อยู่ที่ศาลทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศาลท่านอ่าขอไม่ให้เรามีการนำเรื่องราวตรงนั้นมาพูดตั้งแต่แรกแล้วแล้วจะสังเกตว่านิรมิตไม่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือทีมนิรมิตทุกทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะไม่มีไม่มีการลงมาให้สัมภาษณ์ระหว่างทางอะไรเลยเพราะว่าเราเรารักษาในสิ่งที่ศาลท่านท่านพูดนะคะท่านขอความร่วมมือหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เดี๋ยวตัวศาลเองค่ะท่านจะเป็นบทพิสูจน์เราเองว่าความจริงมันคืออะไรค่ะ
วันนั้นคุณพ่อโมโหหรือว่ายังไง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
เห็นบอก
เอาประมาณว่ามันมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรขนาดนั้นแม้กระทั่ง
เห็นบอกว่าปรี่เข้ามาเลย
ไม่ปรี่ได้ยังไงคะอยู่คนละซี่กันพี่ก็ยืนอยู่แล้วก็มันมันไม่ได้มีเหตุการณ์แม้กระทั่งเรื่องของน้องที่มีการไปบอกว่าเอ่อน้องอ่ เดินมาอะไรนู่นไม่ใช่ค่ะน้องยกมือโดยโดยปกติของน้องเนี่ยเรื่องที่เป็นเรื่องของน้องเนี่ยน้องก็อยากจะพูดด้วยตัวเองอยู่แล้วน้องก็มีการยกมือขอศาลท่านตลอดไม่ว่าจะเป็นศาลไหนก็แล้วแต่ เพียงแต่ว่าศาลท่านมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นผู้ใหญ่แบบกำลังคุยทนายกำลังคุยอยู่ศาลก็เลยบอกไม่อยากให้น้องเข้ามาอยู่ในสภาวะของการขัดแย้งอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยแม้กระทั่งการไปมองเราก็จะเห็นว่าเวลาน้องเจอพี่พี่นักข่าวหรือเจอญาติธรรมหรือเจอใครน้องก็ก็มองแล้วน้องก็ยิ้มให้กับทุกคนอยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร ค่ะ แต่ทีเนี้ยไอ้ส่วนที่เขาออกมาแล้วเขาให้อะไรที่เกินความเป็นจริงเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ต้องไปตอบในชั้นศาลให้ได้อะค่ะ อ่าแม้กระทั่งการวิจารณ์ในสิ่งที่ศาลท่านพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวมันเป็นหน้าที่เขาที่ต้องไปตอบในชั้นศาลเพราะทางฝ่ายเราไม่มีค่ะ